สวัสดีครับผมโน๊ต BP และก็เป็น part ที่ 7 แล้วสำหรับซีรีส์ The Sims งบสตังค์ 1 ล้านสร้างบ้านอะหยังวะ อู้ไปเลยละ เดี๋ยววันนี้ผมมีกำกึ๊ดตี้ว่า แป๋งจั้นใต้ดินแหมจั้นนึ่ง จั้น B2 อันนี้คือจั้น B1 B2 ก็คือลงไปแหมจั้นนึ่ง จั้นนี้โล่งๆ ผมกึ๊ดไว้ว่า ผมจะเอากิจกรรมต่างๆอะ เปียโน เครื่องออกกำลังกายอย่างต่างๆ สะปะสะเปะเนี่ย เอามาโฮะกั๋นไว้จั้นนี้ เอารวมกั๋นเป๋นห้องเดียวห้องใหญ่ๆไปเลย ลองดูก่อนว่ามันจะเป๋นจาใด ก่อนอื่นก็ต้องกั้นห้อง บ่สุด กั้นห้อง แป๋งขั้นไดก่อน เอาแบบเก่า เอาไว้ปื้นนี้ได้ก่อ เฮ้ย ได้เว้ย มันซ้อนกั๋นนะขั้นไดเนี่ย มันอยู่ซื่อกั๋นเนี่ย เตียวลงได้อยู่ก้าหา แล้วก็ฮาวขั้นได ฮาวขั้นไดเป๋นสีนี่ แบบเดียวกั๋น แน่ มันยังบ่มีเสา เสามันแวบๆๆๆอะเนาะ รุ่นนี้บ่มีเสา มีก้ากระจก แล้วมันยึดกับอะหยังวะ อันนี้ก็บ่ฮู้ ภาคอะหยังอะ มันมีลิฟต์ ภาค City Living ก็มันมีลิฟต์อะ สีตาผนัง อันนี้มันเป๋นลายหยัง ลายบ่าดินกี่บ่ดาย อ่ะ จริงๆอะ ความจริงคือไอ้ผนังฝั่งนี้มันติดดิน มันบ่หันอยู่ละ แต่เฮาเล่นจะเอียะมันหันอยู่ไง มันก็เลยตาเหียหน่อย ในห้องเอาสีหยัง เฮ้ย เฮ้ย นี่ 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 อ้อ เรนโบว์ เรนโบว์ เป๋นจาใดล่ะ ชมพู เหมือนโฮงหนังเนาะ สีปื้น ใจ๊กระเบื้องยาง สมมุติว่าอันนี้คือกระเบื้องยางก็แล้วกั๋น กระเบื้องยางลายไม้ของแต๊เนี่ย มันจะกั๋นชื้น กั๋นปวก มันทนน้ำ ก็เลยใจ๊เป๋นลายไม้ได้ อันนี้สมมุติ เฮาสมมุติเอา มโนเอา มันมืดเนาะ ยังบ่ได้ใส่ไฟเตื้อ ลองใส่ไฟสักหน่อยบ่ จั้นนี้เฮาจะเอาเป๋นแบบเป๋นดิสโก้ ดิสโก้หน่อย เป๋นเหมือนอยู่ในผับ มันต้องเป๋นไฟแบบใดวะ ตืดตืดตืด ดิสโก้ เบบี้ดิสโก้ มันบ่ค่อยดิสโก้เลยอะ แต่หลอดนี่แจ้งขนาดเลย หลอดเดียวบ่ได้นะเนี่ย อ่ะ อันเนี้ยดิสโก้สุดละ ใส่สักกี่หลอด สองหลอดแจ้งลึ่ง เดี๋ยวเอาครัวเข้าใส่ก่อน เป๋นงานอดิเรก โต๊ะหมากรุก นี่ อันนี้คือเก้าอี้เล่นหมากรุก จะได้บ่ปวดหลัง มันคือโต๊ะมาหยังนี่ นี่คือวิธีก๋านตกแต่งของผม อะหยังบ่ฮู้ เอาศูนย์กั๋นไปก่อน Backyard Observatory เย้ย เดี๋ยวก่อน มันใส่ในนี้ได้ตวยกะ มันก็ทะลุจั้นบนน่ะกะอั้น <laughs> บ่ได้ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันลงได้แหมจั้นนึ่งอะ อันนี้ B3 แล้วนะ มันวางได้ก่อ วางได้ แต่จะลงไปอย่างใด มันบ่ได้กั้นห้อง จะใส่ขั้นไดลงไปได้ก็ต่อเมื่อเฮาต้องกั้นห้องก่อนน่ะ เนี่ย <laughs> แล้วมันก็ทะลุ เฮาแป๋งก๋ำแปงสูงได้ก่อ เออ ย้ายนั่นมา ได้อยู่ก้า ทะลุอยู่ดี นี่ก๋ำแปงสูงสุดแล้วนะ บ่ได้ เอาไว้นอกบ้านเต๊อะ Life Under Microscope อะหยังนี่ ไมโครสโคป มันอยู่ในภาคมันหยังนี่ Logic Skill ความสนุกบวก 2 สตีมพัง ไฟเมจิก อันไอ้สิ่งประดิษฐ์หมู่เนี่ย เอาไว้จั๊นลุ่มดีกว่า เดี๋ยวลองแป๋งแหมจั๊นลอ เนี่ย มันแป๋งได้ก่อนี่ มันแป๋งได้แต๊กา นั่น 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 ลงไปแหมลอ ได้กี่จั๊นนี่ สุดแล้ว สุดแล้ว กดบ่ลงแล้ว กดเพจดาวบ่ลงแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ จั๊นใต้ดินมีสี่จั๊น <laughs> เอาบ่ เออ ไปบ่ถูกแล้วเว้ย อันนี้จะเป๋นห้องงานอดิเรกก็แล้วกั๋น เป๋นงานเล็กๆ น้อยๆ วาดฮูป ดนตรี หมากรุก หมากฮอต อะหยังก็ว่ากั๋นไป อันนี้หยังนี่ Violet are Blue Flower Arranging Table นี่โต๊ะคาบอะหยังบ่ฮู้ กีตาร์สีนี่ เปียโน ต่อมาจะเป๋นโซนมวย ขี้คร้านเปลี่ยนสี ลู่วิ่ง วิ่ง วิ่งอยู่อย่างนี้ วิ่ง วิ่งอยู่กับตี้บ่ไปไหน โซนออกก๋ำลัง อะหยังนี่ ปอ ไอซ์สเก็ต ไอซ์สเก็ต สูเอาไว้จั๊นลุ่มเต๊อะ มันใส่ได้ก่ออี้เต๊อะ มันต่างกั๋นจาใดวะ สองอันเนี่ย ไอซ์สเก็ต เดลุก เดลุกหรือดีลักซ์ มีหลายอย่างเว้ย ลาด โอ้โห ใหญ่ ลาดแต๊ลาดว่า ลาดนี่ใหญ่ล้ำใส่บ่ได้ เออ ปิ๊กขึ้นไป เยอะ มันทะลุ จริงๆ มันใส่สูทย่อขนาดของได้นะ <laughs> เอ๊ะ ถ้าเป๋นจาอี้มันบ่น่าจะเล่นไอ้เครื่องหมู่นี้ได้แน่เลยอะ เพราะว่ามันเติกอะ ขายขว้าง ขายขว้าง เอาอันหน้อย อันหน้อยน่าจะได้อยู่ มันบ่สูง อ๋อ เฮาแป๋งก๋ำแปงสูงก่ะ เพราะว่ามันแมนมาน้อยเดียวอะ มันก็แป๋งก๋ำแปงสูงแล้วเอาอันใหญ่ใส่เนี่ยเนาะ จับพอดี บ่ทะลุละ อีซี่ เครื่องออกก๋ำลังก๋ายมีไหมอะ ตะกี้หันตู้ป๋าแวบๆ นี่เนาะ สิ่งรื่นเริงบันเทิงใจ๋ อะหยังนี่ Motion Monitor Gaming Mat โซนเกม โซนเกม อะหยังวะ God Game Table มันหยังบ่ฮู้ วางไว้ก่อน โอ้ อันนี้สวยกว่า ตู้ป๋า อันนี้ขายขว้าง อันนี้เข้าแตน Future Cube by Poultry Prediction เอ๊ะ <laughs> อะหยังวะ Don't make important อะหยังบ่ฮู้ เอาฮีตเตอร์หื้ออัน มันจะอุ่นกว่านี่ ห้องกว้างขนาดนี้ Smart Speaker Holiday Cracker <laughs> ใส่หน้าต่างได้ตวยกะ แล้วดู มีแสงพระอาทิตย์ลอดมาตวยเนี่ย แต่มันหันเป๋นอัน บ่หันเป๋นวิว มันหันเป๋นปูน เป๋นปูน เป๋นขี้ดินเนี่ยสักอย่างเนี่ย พระอาทิตย์ส่องลงดินได้เว้ย แล้วมันแจ้งตวยนะประเด็น เดี๋ยวผมจะลบออกไปนะ อ่ะ ตัดก๋ำแปงนี่มืดไปเลยอะ ไมโครโฟน อันนี้หยังนี่ บาร์น้ำ บาร์น้ำเป๋นแบบฮาวาย ฮาวาย เหมือนอยู่ริมทะเล อันนี้เหมือนอยู่ในเรือ อันนี้ธรรมดา อ๋อ อิราชัยมาเสะ ครบไปมุม อยู่มุมไปเลย บาร์น้ำ อิราชัยมาเสะ แบบแม่นว่ะ High Spirit Bar จิตวิญญาณสูง ใส่ขั้นได ไอ้สนามนี่มันมีหลอดไฟในตั๋วมันก่อ อ่ะ ลองหมออี้ปอก่อน ลองเตียวมาดูเหรอ สเก็ตอลาว ผ่อลอมันจะลงไป มันจะเตียวไปจะใด ออกหลังบ้านไป หล่นลงขั้นไดไป จั้น B1 ลงได้ก่อ แล้วก็ถอดเกิบหน้าซื่อ จั้นนี้ลงได้สบาย แล้วลงไปแหมจั้น <laughs> เออ อันนี้บ่ได้ใส่ฮาวขั้นได อู้ นี่ ไอ้ย่า เอาเรื่อง เอาเรื่อง หน้ามืดไปหน่อย จะเป๋นลม เออ เล่นเก่งเหลือเฮาก่อน่ะ ผมตอนไปเล่น ลองเล่นตี้เซนเฟสเจียงใหม่เนี่ย เออ หั้น มา มา <laughs> มา มา สุมาเต๊อะ ก้นตั้งปอดไปละหนึ่ง ย่าน ก้นตั้งปอดไปละสอง ของผมนี่คือแบบขาแข็งอะ เตียวบ่ออกอะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้วิธีไง ว่ามันต้องไถไปจะใดอะ แล้วก็เบรกบ่จ่างไง เออ เล่นเสร็จนี่ปะท้อ ขาสึงหมดอะ ขาสึง เออ หั้น หั้น What does it mean ขาสึง ขาสึงแปลว่า ขามันตึงนั่นนะ เออ อุ้ย อุ้ย เก่งแล้วเว้ย เก่งแล้วเว้ย เออ หั้น อู้บ่ตันลิ้นเข้าปาก ถ้าใผชอบคลิปนี้ก็จะไปลืมกดไลก์ กดซับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตวยนะครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ